สภาพ
สวัสดีค่ะ ต้นเอ
มึงสภาพ ใส่หมวกครับ
ตอนนี้เป็นเวลาตี 5 ค่ะทุกคน
ใช่แล้ว เราจะไปไหนกัน
เรากำลังจะไปหาเห็ดกันนะคะ
ถามอยู่ว่าตี 5 ตั้งถามผู้ข้างๆ ว่าตื่นตีใด
สิบอกว่า แม่นาโนบ่หลับบ่นอนค่ะพี่น้องคะ ตื่นขึ้นมาก็มื้อคืนหนึ่งสะเดิดอยู่ประมาณ 10 รอบ เที่ยวยางเที่ยวลุก
มันน้ำ
แม่นอยู่บ่ดีเด้
แล้วคือน้ำเห็ดบ่อีก เราจะไม่พูดนะคะว่าวันนี้เรานัดกันกับน้องเอกนะคะ วันนี้เรามีผู้เชี่ยวชาญพาพวกเราไปนะคะ พ่อแม่น้องเอก
เนาะ มาหาเห็ด
คุณพ่อคุณแม่น้องเอก
ค่ะ
ไปเก็บเห็ด
พาพวกเราไปเก็บเห็ดนะคะ ปกติเพิ่นก็บอกว่ารถคันนี้นะคะ เป็นรถไปขายเกิบนะคะ
ขายขนม
แต่ว่าตั้งแต่เห็ดออกมาบ่ไปขายจักเทื่อนะ
ขายแต่ในป่า
ไปขายในป่า
สถานีป่า
เออ
ผมว่านี่เพิ่นได้บักหลาย หลายที่สุดเลยนี่เจแม่ประวัติศาสตร์เลยถึงว่าเนี่ย
แม่นค่ะ หลายเป็นประวัติศาสตร์เลย
บวก 10 โลพุ่น
10 โล
วันแรกแปด วันแรกอะว่าก็หลายที่สุดแล้ววันแรกนะ เอาวันที่สองแฮงหลาย
วันแรกได้แปด วันต่อมาได้ 10 มาสอง
ปาดเห็ดปวก
วันนี้ต้องได้
เกือบ 20
วันนี้ได้
ว่าเมื่อพุ่นละ เมื่อสารคามพุ่นละ
20 วันนี้ได้ 20
เพิ่นเด้อ
จ้า
เอาไปฝากกันนะเนาะ แม่หวานเนาะ แม่สอนเนาะ
อ๋อ เอาไปฝากซอ
ฝากแม่ซอ
เพิ่นล้างไว้แล้วค่ะ
แม่สุภาพคนนั้นล่ะ คนนั้นเล็ก
บอกให้เด้อว่าน้องเอกฝากไว้ให้เด้อ
ครับผม
ได้ ได้
ล้างไว้นั่นล่ะ
ขอบคุณพ่อแม่น้องเอกนะคะ
อย่าให้ยายบุตรแกงไปให้แม่สุภาพเนาะ
บ่นึ่งมันสิบ่เสีย
บ่เป็นหยัง เรื่องนั้นมันแข็งแล้วมันบ่เป็นหยังเลย ล้างเลยนะ เพิ่นบ่ได้เมือ มันบ่ได้ว่าสิเมือฮอดมื้ออื่นเด้ ถ้าแม่น
ผู้เอกก็อยากกิน
ครูปอก็อยากกินให้แกงอยู่บ้านพักนั่นล่ะ ไผอยากกินก็
เออ แกง
ให้เพิ่นกินนำกัน
ซุมเฮาเฮ็ดไว้ก็ฝากเพิ่นได้
แต่หวานหวานเนาะ หมิวเนาะ
หวานหวาน
ดอกมันใหญ่ละหวานเนาะ
แม่นค่ะ
แซ่บบ่หวานนี่
แซ่บ
แซ่บพ่อ แซ่บบ่ครับ
มันดอกใหญ่เหรอ
กินข้าวกินแหน่
มีลักษณะพรว่าลดน้ำหนักพะนะ ตะบาดแต่ เพราะว่าแกงเห็ด
แม่น มันมีอันผักติ๋วใส่นะ มันอันที่ซุกสมๆ มันบ่
นี่ อยู่นี่ก็มีสิทธิ์มีนี่เพราะว่าเมื่อวานก็ได้อยู่นี่ตรงจอ
อ๋อเหรอ
ไปขึ้นพุ่นละ
เดี๋ยวเรารอลุ้นกันนะคะว่า
เออ เออ อันนี้มันไกลคนโพด
แต่ว่าหกแง่ได้
ก็ไกลแต่ว่าได้อยู่นี่อยู่ว่า
บ่ได้ ไปเบิ่งอยู่ป่านั่นนครก็ได้นะ ที่ไปป่าไผ่บอกอีบ้านนี่เพิ่น
ป่าไผ่นะ
เบิ่งทะเลาะทะเลาะเบิ่งนี่เด้อ เพิ่นมันเหลืออยู่หม่องป่าไผ่ เปิดกระจกลงมาอยู่หม่องนี้นี่
นี่ป่าไม่หอดแล้ว
แม่นหม่องนี้บ่ ไปอีก
ไปอีกเนี่ยของหม่องนี้ก็คือได้
พูดนั่นนี่ขอนี่
มันยัง
มีบานบ่
อยู่หันแม่นเห็ดบ่
ยังมันเห็นทาง
ดูผู้จัดการอานนท์นะคะ ตื่นเต้นมาก
คือบ่มีรถมอไซค์
บ่มีนะ แต่แม่ว่ายังว่าขึ้นหม่องนี้ก็บ่ขึ้น แต่บ่มีมันก็มี
บุกเข้าไปนี่นะ หม่องเฮาได้หลายๆ นี่ พวกเนี้ยก็อดสาเอาเนาะ พวกเฮาเนาะ
เขามาหาเห็ดในป่า
เห็ดแฟนบ่ยังเด้ ตัด
ลุ้นค่ะ ตอนนี้ก็จะฮอดป่าแล้ว
นี่นี่เห็นขึ้นเขาเจ้าหม่องเขาเจ้าจอดรถหม่องขึ้นไปนี่นี่ เห็นบ่ เขาเจ้าหมู่หนึ่งได้ 6-7 โลเห็นบ่
เจ้ป้า
จอดรถหม่องเก่าเฮานั่นล่ะ มีหม่องจอดรถนี่
ได้ 6-7 โลเพิ่นได้ มันก็มีโอกาส
เดี๋ยวไปถึงจุดมุ่งหมายก่อนค่ะ เดี๋ยวลูกๆ จะพาไปเบิ่งนะคะว่ามื้อนี้สิหมานบ่ ฮอดหม่องจอดรถแล้ว
เฮาอยู่อำเภอใดคะนี่แม่
อำเภอกุดข้าวปุ้น
กุดข้าวปุ้น จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
จังหวัดอุบล
มีว่าพอกันใช่กับว่าเห็ดทุกคนออกหลายที่แม่นก็ที่ฮอดแล้ว
หลายเด้ บ่ไกล
โขงเจียมบ่คะ
ที่ไปก่อนบ่ มันติดกัน
ก็ว่าไกลเหมือนเพิ่นมางาน ตอนนี้เฮาฮอดป่าแล้วน้องหมิว
ตอนนี้เรา
หลวงพ่อ สาธุ
หมานเด้อปู่
หมานเด้อจ้าปู่
ปู่ใด
ปู่เจ้าที่เจ้าทาง
ปู่หลวงพ่อกับเจ้าที่เจ้าทาง
ขอเพิ่น เพิ่นเปิด
เบิ่งเอกแบบเชี่ยวชาญในการเข้าป่ามากเลยเด้ เบิ่ง
ว่านะ
หอมแฮง
ผู้เพิ่นหมานน่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวฮอดป่าเห็ดเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งนะคะ
จ้าพ่อ EP ที่ 2 ค่ะ
เดี๋ยวเราหาทางอยู่ เราก็อยู่ทางอยู่
บักหลายดูพี่น้อง
คลิปนี้มันหายากได้คลิปเดียว
นี่นี่ค่ะ นี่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 
ไม่ล้อเล่นนะ
นี่ค่ะ
คือว่าพ่อคุยงาน
ว้าย นี่นี่
เปิด เปิด เปิดดีเลย เปิด
ออกเป็นผืนเลยค่ะ ตอนนี้เราใช้ส่งเสียงดังไม่ได้นะคะ เพราะว่าคนมาเยอะมาก บ่
ให้เพิ่นมาถ่ายคลิปนำในลูกเนาะ บอกง่ายๆ หน่อยเด้อ ให้เพิ่นมาถ่ายคลิปเนี่ย
ที่นั่นเอากระตามา
ข้อไหนข้อไทยนะ
นี่
ซ่อนร้ายนะ
เอากระตาไงมากเลย
กระตาไงกระตา
พี่น้องคะ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์
นี่อยู่นี่เต็มเลย
พุทธะ ดอกบักหลาย หม่องนี้มันสิขึ้นอีกอยู่เด้ เพราะว่าเฮาเอาบ่เลิก แม่มันอยู่เลิกเนาะ
ตัวนั้นดิ เพิ่นถ่ายคลิปไปดอกง่ายๆ นี่เป็นระเบียบ
เอาเสียม เอ๊ะ เอ๊ะ พี่
นั่นน่ะ นี่ นี่พี่ นี่ นี่นั่นแม่นบ่เลย
แม่นเบิดเลย
ที่ใส่กระต่ายอะ
พี่น้องคะ เห็ดปวกตาบเด้นี่ บ่แม่นเห็ดปวกไก่เด้นี่
แบบสวยเนาะ ว้าว ดีหลายเว้ย
เป็นคนเห็นคนแรก
แม่ โอ้ย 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 บักหลายนี่ เพิ่นถ่ายรูปเนี่ยลูก ให้เพิ่นถ่ายแน่นั่นเนี่ย ให้เพิ่นถ่ายรูปไปเนี่ย จิ้มมือเพิ่นนี่ให้เสียม จิ้มให้เพิ่นขุด ให้เพิ่นเก็บ
จิ้ม เออ
เก็บไป จิ้มให้ ถ่ายคลิป
เอื้อยเก็บ จิ้มให้
หัวลำ นั่นเด้อค่ะ ดอกหนึ่งน่ะ ข้างมือเพิ่นน่ะ
มันตื่นเต้น
ตื่นเต้นเนาะค่ะ
เออ อยู่นี่ก็มีแม่ ตาย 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 ตาย
เอากินอีก
จิ้มแล้ว จิ้มแล้ว เก็บเลย
เอ้ย จิ้มให้มันถ่ายคลิปเด้อ พาหมอลำมาเก็บเห็ด มาแต่ไกล เก็บเลยค่ะ บ่ค่ะ ให้เพิ่นเก็บเลยค่ะ มาแต่ไกลเด้อค่ะ แม่น พาหมอลำมาเก็บเห็ด หมอลำเอ๋ย
ข่อยก็หมอลำคือกันตัว
แม่น ข่อยเพิ่นพามาแต่ร้อยเอ็ด สารคามค่ะ มาสาวน้อย แม่นจ้ะ นี่ล่ะ ฮอดแต่พ่อนี่ล่ะ เพิ่นอยากเก็บก็เลยพาเพิ่นมา
ใช่บ่เจ้า
เนี่ย เจ้าได้หลายล่ะ
อยู่หม่องใด
ให้ข่อยเก็บซะเด้อ
เออ
ผมก็ขึ้นมาคือ
เออ ข่อยเห็นเจ้ายินเสียงเจ้ามาอยู่หั่น นี่ล่ะ นี่ล่ะ ฮอดแต่พาเพิ่นมาฮอดนะคะ
คือไงแม่
ดวงใครดวงมัน
แม่น ก็ฮอดแต่ขึ้นมากัน รถข่อยนี่จอดอยู่นี่นะ
ข่อยเห็นอยู่รถอัน
ขาวๆ ขายของนั่น เออ เพิ่นมาแต่พู้นสารคามพู้นนะคะ
ให้อยู่ดอก
เออ
ลงมาบอกปู่ด้วย
เพิ่นบอกปู่
ลงมาบอกปู่ ปู่
เพิ่นบอก เพิ่นเว้าเป็นตัว
พี่น้อง
เพิ่นเว้าเป็น
กลุ่มที่สองนะคะ ดอกบักใหญ่เลย
เบิ่งกระตาหน่อย
เรามีแนวไปตอนซอแล้วนะคะ
มาแล้ว มา
เขามีแนวไปตอนซอรถแล้วค่ะ คิดฮอด คิดฮอดอีพ่อโจกับแม่นุกเนาะ
แม่สุภาพ
อย่าลืมคิดฮอดเฮาเด้อ
คิดฮอด คิดฮอดแม่ใหญ่ใสอยู่เฮือน
นี่ นี่ นี่ค่ะ แม่นค่ะ เขาขึ้นมานี่ละ เจ้าพูน ถ้าว่าบ่ว่านี่หมู่หนึ่ง 6 โลเด้อค่ะ ทางพุ่น สุดยอดเลย เพิ่นมาแต่สารคามนะคะ ก็เลยพาเพิ่นมาเก็บ เบิดแล้วบ่ใช่
คนบ้านดุงนี่ล่ะ
อ๋อ ดงสวรรค์
ครับ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นหมอลำคือกัน
โอ้ย หมอลำอยู่คณะหยัง
เอา ก็เพิ่นเป็นร้อง
โอ้ น้องใหม่เมืองชุมแพ
ผมก็มาอยู่นี่ล่ะ
เจ้าชื่อว่าไง
โอ้
ชื่อหมอลำพรชัยนี่
โอ้ โอ้ อันนั้น
ลงในยูทูบลงหยังอยู่
โอ้ โอ้
จ้ะ
อ๋อ
นี่เพิ่นมาเฮ็ดสัญญานะคะ นี่เฮ็ดสัญญาบ้านพอก
เพิ่นไปเปิดหมวกที่ตลาด จักเพิ่นอยู่
แม่น จักเพิ่นอยู่ เพิ่นอยากกิน
ซาลีก็อยู่นี่เด้ ใกล้ๆ กันนี่
แม่น พญาชาลีอยู่นี่ข้างบ้านนี้เด้ค่ะ ชาลีจักบ่ ที่มันเป็นโฆษกนั่นนะ
ชาลีเสียง
นี่ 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 เห็นบ่นี่ นี่
ว่าเขาเจ้าเนี่ยคนละ
ข่อยได้ห้าตา
เมื่อวานนี่บ่
แม่น
11 โลครับ
เอาเก็บเขาเดินทางต่อ
เออ เออ บ่ได้ฟ้าวได้ค่าไลฟ์สดอยู่
หัวหลุดเลย
เฮ้ย อีกก็ได้ หัวหลุดเลย เห็นบ่ เอาได้ดอก
ถ่ายรูปนี่ไง นี่ถ่ายหน้าเขานั่นเลย
เดี๋ยวมาอีกแล้ว
เกี่ยวยังไง เขาเจ้าคือได้หมู่ใหญ่ค่ะ มีดอกนึงอยู่
เดินหน้าเก็บให้ด้วย
อ่ะ เอามันหมดแล้ว
เอา ถ้าเขาจองไปก่อนนี่บ่มีใบบังกิน
ไปขึ้นไปก่อนดีล่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียม
ขึ้นไป ขึ้นไป